เรื่องนี้ยังไม่จบแค่นี้หรอกครับผมเรียนหุ้นส่วนนะ ยังไม่จบแค่นี้แต่ผมเรียนยืนยันว่าพลเอกประยุทธ์ถูกหลอก การถูกหลอกครั้งนี้นะครับพอมีการฮั้วขึ้นมา สิ่งที่เกิดขึ้นนะก็เลยทำให้ประชาชนคนทั่วไป ไม่ค่อยไว้ใจพลเอกประยุทธ์มากขึ้น นะครับเพราะการฮั้วครั้งนี้ถูกมองนะครับเรื่องของการแลกตำแหน่งแต่ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองยุทธศาสตร์ชั้นสูงแล้ว ผมเรียนด้วยความปรารถนาดีว่ารู้จักทักษิณน้อยไป สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีครับสวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์ม ของสำนักข่าว Vihoknew นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ นะครับคงเป็นเรื่องของสถานการณ์ทางการเมืองนะครับประเด็นทางการเมืองที่น่าสนใจก็คงจะเป็นเรื่องของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นะครับที่กำลังจะพ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี นะครับประเด็นที่น่าสนใจคือมันจะเกิดอะไรขึ้นในขณะที่มีการวางข้อตกลงบางประการ ที่จะแลก นะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมซึ่งให้มีการคุมกำลังนะครับแลก กับทางฝั่งของ ผบตรนะครับซึ่งเป็นน้องของราชเลขา ของสำนักพระราชวังฮะพลตำรวจเอกต่อศักดิ์ไปดูในเชิงปรากฏการณ์กันก่อนแล้วก็สู่กระบวนการวิเคราะห์ แล้วก็สู่กระบวนการสังเคราะห์กัน
ตำแหน่งต่างๆใน กระทรวงเศรษฐกิจเนี่ยชัดเจนยังคะ
ก็เริ่มก็เริ่มครับเริ่มที่จะเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้นครับขออดใจสัก สามสี่ วันก็น่าที่จะน่าน่าที่จะจบได้ใจเย็นนิดนึง ให้เกียรติพรรคร่วมนิดนึงเพราะมีหลายมีมีมีหลายพรรคนะครับ
แล้วในส่วนของเพื่อไทยลงตัวหรือยังคะหรือว่ายัง
ขอเพื่อไทยลงตัวหมดแล้วครับน่าจะลงตัวหมดแล้วครับ
อย่างพลังประชารัฐอย่างเงี้ยอย่างบางกระทรวงที่เขาเคยขอไว้ก่อนหน้านี้เห็นบอกว่ายังไงก็จะต้องได้กระทรวงนั้นคือในฐานะนายกรัฐมนตรีคิดว่า
ครับ เดี๋ยวขอใจเย็นนิดนึงเพราะต้องมีการหมุนเหมือนอะไรนิดหน่อยนะครับ
มีการปรับ
นิดนึงครับนิดนึงใจเย็นนิดนึงนะครับ
อย่างกรณีวันนี้เรามาดูเรื่องการท่องเที่ยวนี่เท่ากับว่าเราควงรัฐมนตรีว่าที่รัฐมนตรีท่องเที่ยวมาด้วยเลยไหมคะ
ครับ
ด้านซ้ายหรือเปล่าคะ
คำถามต่อไปครับ
นายกควบดูกระทรวงการคลังเองเลยไหมคะเพื่อผลักดันนโยบายด้านเศรษฐกิจต่างๆอะค่ะ
คงอยู่ในพรรคเพื่อไทยครับเดี๋ยวขอนิดนึงนะครับ
ฝ่ายค้านเชิงรุกที่มากกว่า การทำงานในการเป็นฝ่ายค้านแบบรูทีนนะครับก็เตรียมตัวในการเลือกตั้งครั้งต่อไปในการเลือกตั้งทุกระดับตั้งแต่อบจท้องถิ่นสสสสรนะครับถ้าเป็นเรื่องที่มีเรื่องเกี่ยวกับการที่เป็นการที่เป็นตัวแทนของราษฎรตัวแทนของประชาชนก็จะเต็มที่ในตัวของผมเองก็เตรียมตัวนะครับในการที่จะเป็นผู้นำทางการเมืองต่อไปไม่ว่าสถานะจะเป็นยังไงแต่ก็คงไม่ได้คิดว่า จะรับ ผมไม่คิดว่าพี่น้องประชาชนเลือกผมมาเป็นผู้นำฝ่ายค้านเอางี้ดีกว่าเพราะฉะนั้นก็คิดว่าไม่ได้เป็นตำแหน่งที่ต้องการก็จะ เตรียมตัวเพื่อที่จะให้เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีในการเลือกตั้งครั้งต่อไปน่าจะเป็นในมุมมองนั้นมากกว่าก็คงเป็น
ครับ
บทบาทของทั้งพรรคก้าวไกลแล้วก็บทบาทของผมในฐานะผู้นำพรรคครับ
ครับเบื้องต้นได้โทรแสดงความยินดีกับคุณเศรษฐาหรือยังครับตำแหน่ง
ครับได้ได้โทรไปหาคุณเศรษฐาน่าจะสักสองวันที่ผ่านมานะครับก็ได้แสดงความยินดีกับคุณเศรษฐาที่ได้ตั้งรัฐบาลสำเร็จแล้วก็ยังยืนยันว่าจะทำงานเป็นฝ่ายค้านในเชิงรุกที่ก็ทั้ง
ครับ
ตรวจสอบแล้วก็ถ่วงดุลรัฐบาลปกป้องภาษีพี่น้องประชาชนอย่างเข้มข้นพร้อมๆกันไป
ไม่มีไม่มีอะไรทำ
หรือว่าของจบแล้วหรือว่า
จบแล้วแต่ผมก็คิดอย่างนี้มาปีสี่เก้านะ แล้วอีกแปดปีต่อมาก็มีเหตุได้กลับมาอีกแต่คราวนี้หวังว่าไม่มีเหตุแล้วเพราะว่ามันมีปัญหาสุขภาพแทรกเข้ามาด้วย
บอกปิดประตูการเมืองได้เลยใช่ไหมอาจารย์
ใครมาชวนที่ไหนผมเปิดพุงให้ดูทุกที ที่ผมพูดคือเรือเหล็กนั้นสมัยก่อนเราพูดถึงเรือแป๊ะ สมัยนี้เราก็มาพูดตั้งแต่ปีหกสองเราพูดถึงเรือเหล็กเรือเหล็กก็คือเรือที่มั่นคงแน่นหนาถาวรซึ่งรัฐบาลเนี่ยมั่นคงแน่นหนาถาวรเห็นได้จากอยู่มาจนครบสี่ปี แต่คำว่าเหล็กนั่นนะสนิมเหล็กมันเกิดแต่เนื้อในเหล็กมันไม่ได้เกิดจากภายนอกเพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นว่าความแตกแยกระหว่าง คนในรัฐบาลจนออกเป็นพรรคการเมืองเป็นพรรคพลังประชารัฐเป็นพรรครวมไทยสร้างชาตินั่นก็เป็นสนิมเหล็กและยังมีสนิมอื่นๆอีกหลายสนิม สนิมแรกเนี่ยเกิดมาตั้งแต่ตอนต้นที่ ฝ่ายท่านรองนายกสมคิดไม่ไม่ได้โควต้าในการคุมเศรษฐกิจ ตามที่หวังไว้มันก็ค่อยๆเป็นสนิมเล็กๆเป็นแผลมาตลอดแต่ว่าในสุดมันก็หมดไปเมื่อท่านพ้นจากตำแหน่งไป แต่อันนั้นแหละเป็นเหตุที่ทำให้ท่านพ้นจากตำแหน่งกันไปลาออก
ผู้ที่ทุจริตคดโกงชาติถูกศาลตัดสิน นะครับพิพากษาจำคุกเนี่ยนะครับในประเทศไทยเนี่ยมันช่างจากต่างจากประเทศเกาหลีใต้และประเทศเจริญแล้วนะครับของเขาเนี่ยประธานาธิบดีนี่เข้าคุกนะครับมีการใส่กุญแจมือ แต่ของเราเนี่ยครับ รับตัวกลับนี่จะกับวีรบุรุษฮีโร่นักกีฬาทีมชาติที่แข่งชนะแล้วกลับมาประเทศไทยครับที่มาในวันนี้ผมเชื่อว่าสาธารณชนเนี่ยก็คลางแคลงใจว่าตกลงอาการหนักจริงหรือเปล่าอ่ะพูดตรงๆนะอาการหนักจริงหรือเปล่าและถ้าอาการหนักจริงก็สมควรอยู่โรงพยาบาลตำรวจนี่ก็เห็นด้วยครับนะฮะการที่จะส่งไปที่โรงพยาบาลเอกชนเช่นโรงพยาบาลพระรามเก้าเป็นเรื่องที่แปลกมากนะครับก็ขอแจ้งตรงนี้เลยนะครับว่าตามระเบียบเนี่ยนะครับกรมราชทัณฑ์เนี่ยสามารถส่งไปโรงพยาบาลเอกชนได้ถ้าเกิดไปอยู่ในจังหวัด ที่โรงพยาบาลของรัฐศักยภาพต่ำกว่าโรงพยาบาลเอกชนนะครับแต่ถ้าอยู่ในกรุงเทพมหานครนะครับซึ่งโรงพยาบาลของรัฐเนี่ยนะครับไม่ว่าโรงพยาบาลตำรวจโรงพยาบาลใกล้เคียงนะฮะโรงพยาบาลจุฬาศรีราชรามาเนี่ยก็มีศักยภาพสูงที่จะดูแล รักษาทักษิณชินวัตรได้ครับ
ผมเห็นภาพผู้นำที่เห็นแก่ตัวน่ะ ผมเห็นภาพผู้นำที่ไม่รับผิดชอบ เดินทางเข้าประเทศผมเห็นภาพผู้นำที่ไม่รักษาคำพูดผมเห็นภาพผู้นำที่เอาประชาชนมาเป็นเครื่องมือในการที่ตัวเองได้มีอำนาจได้มีประโยชน์และเพื่อปกป้องผลประโยชน์และตัวเองและครอบครัว นี่คือสิ่งที่ผมเห็นนะครับเพราะงั้นจึงทั้งๆที่ว่าทั้งๆที่ว่าเราเห็นแล้วว่า เขา คือผู้ที่น่าเห็นใจที่สุดคนหนึ่ง เขาถูกความอยุติธรรมในประเทศไทยกระทำเขาและครอบครัวเขาให้เป็นอย่างนี้ แล้วเขาเองก็แสดงท่าทีเป็นผู้นำมาตลอดว่าต่อไปนี้ความอยุติธรรมต้องหมดไปในแผ่นดินไทยกฎหมายต้องเป็นกฎหมายที่เป็นมาตรฐานของโลกที่จะให้การคุ้มครองความเป็นคนในประเทศไทยได้เพราะตัวเขาเองถูกกระทำมาเห็นไหมแล้วผมเองและอีกคนเสื้อแดงจำนวนมากและประชาชนจำนวนนับร้อยนับพันคนต่างก็เห็นใจเขาสงสารเขา เราก็คาดหวังเขาเพราะเขาเป็นผู้ถูกกระทำกับความเขาถูกกระทำโดย ความความไม่ยุติธรรมอ่ะแล้วแล้วความอยุติธรรมที่ถูกกระทำนี่เองที่ทำให้เขา เขาต่อสู้และเป็นผู้นำของเราแล้วเราก็เห็นเราก็มีความเข้าใจเห็นใจเขาแต่แทนที่เขาจะ ใช้ตัวเขาเป็นตัวตั้งรวมทั้งสิ่งที่เขาแสดงออกมาเพื่อที่จะทำให้กฎหมายที่มันเป็น หรือความยุติธรรมที่เกิดขึ้นกับตัวเขาและคนไทยจำนวนไม่น้อยเนี่ยมันกลับมาสู่ความเป็นธรรมอย่างแท้จริงกลับไม่ทำ กลับไม่ทำแต่อาศัยช่องทางอาศัยช่องทางพิเศษอำนาจพิเศษเพื่อให้ตัวเองได้คนเดียวเพื่อให้ครอบครัวตัวเองได้ประโยชน์อย่างเดียวเพื่อให้พรรคการเมืองตัวเองได้ประโยชน์อย่างเดียวนี่คือความเห็นแก่ตัวและความไม่รับผิดชอบของผู้นำอย่างคุณทักษิณครับ
ประยุทธ์ก็ลาออกไปแล้ว ถูกไหมไม่มีลุงประยุทธ์แล้ว บอกไม่มีเราไม่มีลุงมีลุงไม่มีเราก็ลุงมันไปแล้วอ่ะ ก็เหลือแต่พรรค พรรคก็ไม่ใช่คนปฏิวัติ แล้วทำไมจะจะต้องแข็งตัวจนกระทั่งร่วมกับพรรครวมไทยสร้างชาติไม่ได้เรา
ครับ ผมได้ฟังความคิดเห็น จากหลาย ๆ ฝ่ายแล้ว ผมขอใช้อำนาจ
ขออนุญาตครับท่านประธานครับขออนุญาตครับ
ตามข้อบังคับที่ ยี่สิบสอง ครับ ขอเลื่อนการประชุมรัฐสภาในวันนี้ออกไปก่อนครับ ครับ ขอบคุณครับ
น้องครับพี่น้องครับผมเดินทางมาในหกสิบวัน ไข้ขึ้นมาทุกวันมาเป็นเวลาสิบเอ็ดวันแล้ว เหนื่อยยากขนาดนี้ผมไม่เอากระทรวงดีๆไปให้พวกแม่งหรอก
ผมขอประกาศและทุบโต๊ะอย่างดัง ๆ เลยว่า พรรคเพื่อไทยไม่มีดีลลับกับพรรคพลังประชารัฐและพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ
ปิดสวิตช์สว ปิดสวิตช์สามปคนไทยมีกินมีใช้ มีเกียรติมีศักดิ์ศรีไปพร้อมๆกันค่ะ
มาในฐานะหัวหน้ารัฐบาลจัดตั้ง
พอจะเป็นนายกของคนจันทบุรีได้ไหม
อ๋อ
เป็นหรือยังนายก
อ๋อ
เที่ยวไปโน่นมานี่
ครับ
ไปประกาศไปเยี่ยมภาคเอกชนไปประชุมสมาคมผู้ใหญ่บ้านไปเมื่อวานนี้ก็สายการบินอีก
จิสด้า
ครับ
จิสได้หมั่นไส้
ค่ะ
อ๋อ
เป็นหรือยัง
อ๋อ
เป็นหรือยังนายก
อ๋อ
หมั่นไส้
อ๋อ
เป็นหรือยัง
เมื่อไหร่พิธาจะได้เป็นนายกสักทีหนึ่ง ปัดโด ปัดโดปัดโด
ในเชิงปรากฏการณ์ที่น่าสนใจ นะครับก็คงจะเป็นประเด็นที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของพลเอกประยุทธ์ยอมถอย เรื่องของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ นะครับที่จากเดิมเนี่ยพลเอกประยุทธ์ได้เสนอญัตติที่จะมีการแต่งตั้ง พลตำรวจเอกต่อศักดิ์นะครับอ่อนวิมลซึ่งเป็นน้องราชเลขาของสำนักพระราชวังขึ้นเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก่อนเกษียณหนึ่งปี แต่จู่ๆพลเอกประยุทธ์เนี่ยก็ มีการถอนนะครับอ้างว่าเป็นการให้เกียรติ นายกรัฐมนตรีคนใหม่ทั้งที่เป็นอำนาจของพลเอกประยุทธ์ นะครับและก่อนหน้านั้นหนึ่งวันพลเอกประยุทธ์ก็มีการแต่งตั้งโยกย้าย นะครับนายทหารโดยเฉพาะกองทัพบกทัพเรือทัพอากาศเป็นที่เรียบร้อย นะครับในขณะเดียวกันเรื่องของหน่วยอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นตำรวจภาคต่างๆผู้บังคับการต่างๆก็ปรากฏว่าให้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ เป็นผู้ดำเนินการแต่ ในส่วนของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนใหม่นั้น ก็จะให้ เศรษฐาทวีสิน เป็นผู้ตั้ง ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนใหม่ นะครับก่อนหน้านี้ พลเอกประยุทธ์นะครับยังได้ ขอให้มีการ เปลี่ยนโควต้า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม นะครับให้คนของพลเอกประยุทธ์เข้าไปดำรงตำแหน่งซึ่งก็ทราบว่าตกลงกันเรียบร้อย แต่ประเด็นที่น่าสนใจตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้นนะครับในขณะที่กลุ่มคปคมีการเคลื่อนไหว นะครับยื่นหนังสือต่อทาง กระทรวงยุติธรรม เรื่องการดำรงคงอยู่ของทักษิณนะที่มีแนวโน้มถึงขั้นมีข่าวว่าจะไปอยู่โรงพยาบาลของตนเอง คือโรงพยาบาลพระจอมเกล้า นะครับที่สำคัญไปมากกว่านั้นบอกว่าแอร์เสียตอนนี้มีการทำแอร์อย่างดีให้กับทักษิณเรียบร้อย ลูกสาวนะครับก็ไปโพสต์ข้อความมีคนตั้งคำถามว่าพ่อเป็นเทวดาหรือเปล่า นะฮะถึงได้รับสิทธิพิเศษแบบนี้นะสุดท้ายคำตอบก็คือว่าเป็นเทวดา เชิงงานสังเคราะห์เกิดอะไรขึ้น นะครับเรื่องของทักษิณก่อนแล้วกันนะครับทักษิณก็มีรายงานว่าอยู่ใน โรงพยาบาลนะฮะก็มีข่าวลือต่างๆนานาออกมา ว่าเสียง ในโรงพยาบาลที่ดังสนั่น นะจากจิ้งจกที่อยู่ในนั้น ก็เป็นเสียงโทรศัพท์สนั่นหวั่นไหวในการจัดตั้งรัฐบาลนะครับซึ่งก็มายืนยันข้อเท็จจริงนะฮะเรื่องนี้ก็มีรายงานแบบนั้นมานะครับในโซเชียลมีเดีย ในขณะเดียวกัน เรื่องของทักษิณ อยู่ในเรือนจำได้รับสิทธิพิเศษวิษณุเครืองาม ก็บอกว่าการขอพระราชทานอภัยโทษเนี่ย สามารถทำได้นะครับแต่วิษณุ บอกว่าการจะไปอยู่โรงพยาบาลเอกชนเนี่ยก็คงไม่เหมาะแล้วก็ทำไม่ได้ซึ่งต่อมากระทรวงยุติธรรมก็บอกว่าไปไม่ได้หมอก็บอกไม่ให้ไป นะครับโรงพยาบาลเอกชน ทักษิณจึงจำเป็นจะต้องอยู่ที่ โรงพยาบาลตำรวจต่อไป นะครับหมอตุล สิทธิสมวงศ์ซึ่งเป็นแกนนำกลุ่มหลากสี ก็จะไปยื่นหนังสือนะครับเพื่อขอทำการตรวจสอบเองในฐานะเป็นหมอนะฮะบอกว่าถ้า ป่วยขนาดนั้นจะไปขอตรวจสอบเองนะครับและแน่นอนฮะเรื่องนี้คงจะไปถึงแพทยสภา สำหรับหมอใหญ่ ของทาง สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะฮะ ซึ่งถ้ามีการร้อง เรื่องของ ใบอนุญาตก็คงจะมีปัญหานะครับแต่ที่แน่พี่ศรีสุวรรณจรรยาขาดไม่ได้เลย ไปร้องต่อคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตคอร์รัปชันนะครับให้มีการเอาผิดข้าราชการและรัฐมนตรี ที่เอื้อประโยชน์ให้ทักษิณอยู่ดีกินสบาย นะครับ แล้วก็ได้รับโทษต่างจากนักโทษคนอื่นๆนะครับยกตัวอย่างเช่น พลตรีจำลองศรีเมือง คุณสนธิลิ้มทองกุล นะครับแม้กระทั่ง คนใกล้ชิดพระบรมวงศานุวงศ์ อย่างญาติของพระองค์ทีเนี่ยสมัยโดนหนึ่งหนึ่งสองก็โดนเข้าคุกตามปกติแล้วนะครับขณะพระยุรญาติเองนะฮะแต่นี่ทักษิณได้รับสิทธิพิเศษ อุ๊งอิ๊ง นะครับ ซึ่งเป็นลูกสาวของทักษิณเขาก็กล้าโพสต์เต็มที่แบบว่าใช่ พ่อเขาเป็นเทวดา สิ่งเหล่านี้ก็คงจะเป็นการต่อต้านทางสังคม ที่กำลังขยายตัวกว้างมากขึ้นเรื่อยๆในขณะที่พลเอกประยุทธ์ นะตอนนี้สังคมกำลังตั้งข้อสงสัย อย่างมากเรื่องข้อตกลงระหว่างพลเอกประยุทธ์ ระหว่าง พลเอกประยุทธ์กับทักษิณพลเอกประยุทธ์กับเศรษฐานักวิเคราะห์กำลังมองว่าพลเอกประยุทธ์ได้มีการวางข้อตกลง กับทักษิณชินวัตรนะครับการวางข้อตกลงครั้งนี้ เกี่ยวข้องกับการถอนตัว นะครับและเกี่ยวข้องกับการคงอยู่ และจากไปของการมีอำนาจและไม่มีอำนาจนะครับเรื่องนี้ยังไม่จบแค่นี้หรอกครับผมเรียนหุ้นส่วนนะ ยังไม่จบแค่นี้แต่ผมเรียนยืนยันว่าพลเอกประยุทธ์ถูกหลอก การถูกหลอกครั้งนี้นะครับพอมีการฮั้วขึ้นมา สิ่งที่เกิดขึ้นนะก็เลยทำให้ประชาชนคนทั่วไป ไม่ค่อยไว้ใจพลเอกประยุทธ์มากขึ้น นะครับเพราะการฮั้วครั้งนี้ถูกมองนะครับเรื่องของการแลกตำแหน่งแต่ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองยุทธศาสตร์ชั้นสูงแล้ว ผมเรียนด้วยความปรารถนาดีว่ารู้จักทักษิณน้อยไป ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
สวัสดีนะครับ ฟ้ารู้ดินรู้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงรับรู้ สิ่งที่ลูกหลานย่าโมและเราทุกคนร่วมกันทำณวันนี้ขอท่านจงประสิทธิพรให้กลายเป็นต้นกล้าแห่งความหวัง เพื่อสร้างสันติสุขให้เกิดขึ้นบนแผ่นดินผืนนี้ ตราบนานเท่านานด้วยเถิด ขอ ธงและเสียงหน่อยครับ นับบัดนี้โลกทั้งโลกจะต้องรู้คนทั้งโลกจะได้ดูการกอบกู้สันติสุข ด้วยบทเพลงที่ขับขานโดยล้านลูกปลุกแผ่นดินนี้ให้ลุกออกจากทุกข์และเกลียดชัง แล้วก้าวเดินบนถนนแห่งความรักด้วยไออุ่นที่เกิดจากการอภัยและความหวัง สร้างรอยยิ้มหล่อรวมใจเป็นพลังทิ้งทุกอย่างที่พลาดพลั้งเป็นความหลังและบทเรียนพ่อแม่เอ่ยพี่น้องเอ่ยโอ้เพื่อนเอ่ยประวัติศาสตร์ที่เราเคยได้อ่านเขียนเรื่องน้ำตาการเข็นฆ่ายังวนเวียนอย่าให้มันมาเบียดเบียนล้อนหลอกใจ แล้วเอาชาติศาสตร์กษัตริย์เป็นที่ตั้งรวมกายใจถากถางทางแห่งรักให้สดใส ไม่มีใครแพ้ชนะในคนไทยรู้ไว้เถิดเหนือทานใดคือการให้อภัยทาน มืออย่าตกครับมืออย่าตก แล้วก้าวเดินบนถนนแห่งความรักด้วยไออุ่นที่เกิดจากการอภัยและความหวัง สร้างรอยยิ้มหล่อรวมใจเป็นพลังทิ้งทุกอย่างที่พลาดพลั้งเป็นความหลังและบทเรียนพ่อแม่เอ่ยพี่น้องเอ่ยโอ้เพื่อนเอ่ยประวัติศาสตร์ที่เราเคยได้อ่านเขียนเลือดน้ำตาการเข็นฆ่ายังวนเวียนอย่าให้มันมาเบียดเบียนล้อหลอกใจ แล้วเอาชาติศาสตร์กษัตริย์เป็นที่ตั้งรวมกายใจถากถางทางแห่งรักให้สดใส ไม่มีใครแพ้ชนะในคนไทยรู้ไว้เถิดเหนือทานใดคือการให้อภัยทาน